ดุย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  ไม่ใช่แล้วค่ะ ในคลิปนี้นะคะเป็นอุปกรณ์นะคะสำหรับเสริมสุขภาพเท้าค่ะ แต่ว่าใช้อะไรยังไงนะคะ แล้วก็ใช้เพื่ออะไรติดตามชมกันเลย สวัสดีค่ะ ใครที่มีอุ้งเท้าแบนนะคะ ก็คงมีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดหลังปวดไหล่โดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะ แล้วก็เป็นเรื้อรังด้วยนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราหาอุปกรณ์นะคะ ที่เอาไว้หนุนอุ้งเท้ามาใส่เนี่ย มันก็จะช่วยบรรเทาอาการได้นะคะ อุ้งเท้าแบนเนี่ยจะทำให้นะคะ สิ่งที่เรียงอยู่บนอุ้งเท้านะคะ มีปัญหานะคะ กล้ามเนื้อก็ต้องทำงานหนักขึ้นนะคะ ซึ่งทำให้มีปัญหาปวดเรื้อรังนั่นเองค่ะ คราวนี้เนี่ยหลีเห็นนะคะอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะคะ มันจะเป็นที่หนุนนะคะ ซิลิโคนสำหรับหนุนในรองเท้าที่ทำให้เท้าของเราเนี่ยมีอุ้งเท้าขึ้นมานิดนึงนะคะ ซึ่งมันช่วยปรับสรีระค่ะ แต่ว่าปรับแบบเบาๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็สีสันเนี่ยน่ากดซื้อมากเลย ก็เลยกดซื้อมาชิ้นหนึ่ง ตอนนี้ของอยู่ในมือแล้วนะคะ มาในถุงแบบนี้นะคะ ส่งมาจากกวางโจวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนนะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ทำไมหลีถึงอยากได้ ทำไมหลีถึงกดซื้อนะคะ ก็ดูสีสันของมันสิ โอ้โห มันช่างมุ้งมิ้งเหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเราจริงๆเลยนะคะ ชื่อนะคะ มันจะชื่อว่า Silicone Gel Insole Orthotic Arch Support Shoe Pad Foot Cushion for Flat Feet ค่ะ สนนราคานะคะ ซื้อมาในราคา หกสิบเก้า บาทค่ะ หน้าตามก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าด้านหนึ่งเนี่ยเป็นซิลิโคนนะคะ ดูแล้วแบบใสๆนะคะ แต่ว่ามันมีสีนะคะ แบบใสๆเลยก็มีนะ มีหลายสีด้วย สีดำก็มี ชมพูก็มี ม่วงก็มีนะคะ คุณสมบัติของมันนะคะ เป็นยังไงลงมาดูกันนะคะ เขาบอกว่า มันเป็นสินค้าใหม่คุณภาพสูงนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่สวมใส่ในรองเท้าตัวนี้เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยมีความสบายไม่ว่าคุณจะเดินหรือวิ่งนะคะ หรือว่าเล่นก็ตามนะคะ แล้วก็ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่ช่วยนะคะ ป้องกันอาการบาดเจ็บนะคะ แล้วก็ลดแรงตึงเครียดนะคะ ระหว่างที่เราเนี่ยมีอาการเจ็บที่ฝ่าเท้าด้วย ดังนั้นใครที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ็บส้นเท้านะคะ หรือว่าเอ็นฝ่าเท้าอักเสบนะคะ พังผืดในฝ่าเท้าอักเสบ ก็ตัวนี้ก็น่าจะช่วยได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ยังมีนะคะ กาวในตัวด้วย แล้วก็ยังใช้นะคะ วัสดุที่มีคุณภาพดีนุ่มสวมสบายนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ สำหรับการใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนะคะ กีฬาหรือว่าจะใช้นะคะ ในทุกๆวันนะคะ ในเรื่องของสเปคนะคะ เขาบอกว่า วัสดุเนี่ยทำมาจากซิลิโคนแล้วก็ผ้านะคะ สีเนี่ยมีทั้งสีใส สีฟ้าชมพูดำนะคะ มีสีม่วงด้วยเพราะเราสั่งสีม่วงมา ในเรื่องของไซส์นะคะ ไซส์เนี่ยเขาบอกว่าความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า เซน ความยาวทั้งชิ้นนะคะ จะอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า เซน มีความกว้าง หก เซนนะคะ ในส่วนของช่วงที่เป็นส่วนที่พยุงอุ้งเท้า คือส่วนที่นูนๆขึ้นมาเนี่ยที่เราเห็นเป็น ครึ่งครึ่งวงกลมเนี่ยชิ้นเล็กลงมาที่อยู่ตรงด้านในเนี่ยนะคะ เขาบอกว่ามันมีความ ยาว สาม เซน แล้วก็มีความหนา ศูนย์จุดห้า เซนนะคะ ก็คือครึ่งเซนนั่นเองนะ ในถุงเนี่ยประกอบด้วยหนึ่งคู่นะคะ หรือสั่งมาหนึ่งคู่ ส่วนวิธีใช้นะคะ ก็ให้สวมไปในรองเท้าแบบนี้นะคะ เอาด้านที่นูนๆนะคะ ที่สำหรับหนุนอุ้งเท้าเนี่ยเอาไว้ด้านในนะคะ ส่วนขนาดก็จะเป็นตามนี้นะคะ ตามไซส์ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแกะห่อกันว่าของจริงเนี่ยมันจะดูมุ้งมิ้งนะคะ เหมือนในภาพที่เขาโฆษณาหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะคะ ซองเนี่ยก็จะเป็นซองส่งมาแบบน้ำหนักเบานะ เป็นซองพลาสติกนะคะ ไหนดูซิข้างใน ปิ้ง สีม่วง มาแล้วนะคะ สีม่วง ลองแกะดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง วัสดุเนี่ย จะดีเหมือนที่บอกไว้ไหม อ่า หุยนุ่มมากเลยอะ นุ่มมากเลย หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า เวลาเราใส่เราต้องใส่อย่างนี้ นี่ เอาด้านนูนๆไว้ด้านใน อันนี้สำหรับเท้า เท้าขวา อันนี้เท้าซ้ายนะ ส่วนตัวผ้านะคะ เขาก็ตัวด้านหลัง อ่ะดูด้านหลังก่อน ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นซิลิโคนนะคะ แล้วก็มีพลาสติกปิดอยู่นะคะ ซึ่งพอเราแกะพลาสติกออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นกาวเหนียวๆ เห็นไหม มันติด มันเป็นกาวนะคะ มันเป็นกาวเหนียวๆนะคะ แต่ว่าด้านนี้เนี่ยมันก็จะมี ความนูนความเว้านะคะ ซึ่งมันจะมีจุดเว้าเนี่ยสำหรับ หนุนนะคะ ช่วงที่มันเป็นส้นเท้านะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่นูนสำหรับรองรับนะคะ อุ้งเท้านะคะ ทำให้กระดูกตรงช่วงอุ้งเท้าของเราบริเวณฝ่าเท้าเนี่ยมัน มันมี Arch ขึ้นมา ก็คือมีความโค้งขึ้นมานะคะ โอ้โห ทำมาดูน่าใช้มากเลยนะคะ วัสดุดีนะคะ หกสิบเก้า บาทนี่รวมค่าส่งนี่ถือว่าคุ้มค่ามาก คุ้มค่ามาก เป็นที่พอใจ เห็นใช่ไหมคะ มีปุ่มๆด้วย มีปุ่มๆเอาไว้ให้แบบเหมือนทำให้ยึดเกาะกับเท้าดีขึ้นนะคะ นุ่มนวลมาก ถ้ายังไงนะคะ ใครที่ มีปัญหานะคะ เรื่องอุ้งเท้าแบนเนี่ยก็คง น่าจะมีตัวนี้เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งนะคะ สำหรับเอามาใส่ในรองเท้าของท่านนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะ ส่วนใครที่ชื่นชอบก็แชร์ได้นะคะ หรือว่าส่งต่อให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่มีปัญหานะคะ หรือว่าท่านผู้ใหญ่นะคะ ที่แบบว่าเรารักได้นะคะ ถ้ายังไงนะคะ ในคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย